ครับตอนนี้ก็จะเดินทางไปนะครับ ไปเอากรงนะครับ ไปกับคุณพ่อเจ๊กกับเซียนฟิคนะครับ ไปเอากรงกับคุณพ่ออะไรครับ
ตาหนู
โอ้ตาหนูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านตาหนูเลยครับ โอ้
มันไม่เหลว
นกเยอะนะครับ สวัสดีครับดีครับ คุณพ่อหนูครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
ร้านไส้
โกงขายนะครับ
ก็ได้โทรหาไอ้พอโดดโทรมันก็น่าหาใหญ่ก็ได้ว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวเบอร์
โอ
เล็กน้อยอยาก้
นั่นแหม
ไปเห็นอหย่างอยู่
ได้ตุ่มพอดี
เบอร์นั่นแม่ลูกก็ไปตัว
ไกลโดน
เออก็เกษียณ
เบอร์ 59
ปีนึงแล้วครับว่าท่านเห็นจะเขียนนี่
งานแล้ว ก็ไปต่อนกเลยเพราะถ้าเขาบ้านที่นี่เอานกเกี่ยวตัวพาเขามาเอาตุ่มอยู่กันนี่
อ๋อ
เขา เบอร์นั่นลูกสาวเอาไปตัวเบอร์ 59
บ่มีนกต่อจากตัวมีแต่นกไปเลย
นกต่อไม่มีเลยนะครับ
มีแต่นกไม้สิพอนกแอบสิ
แต่นกไม่
อ๋อ
มีนกต่อตัวเดียวแล้วกินจ่อย
นกไม้ เก่ารถห้องดีอยู่
พ่อแอบไป
ฮะ
ตัวเท่าไรเก่านี่มันห้องดีอยู่สองตัวสาม
นกฝึกนกฝึก
มันมีแต่นกกัน6-7 เดือน
นี่ไม่ไร
อ๋อ
ครับ
นี่
นกคุณพ่อหนูนะครับ
จะเป็นได้แอบ
หาเรื่อง
โต
ดำดำนกข้ามเนาะตัวดำดำเนาะ
เขารถหาเรื่อง หาเรื่องผู้ดี
เยอะครับ
โอ้
ถ้าสับก็เนี่ยอันนี้ว่าเขาว่ามันนั่นเหยียบนายไปนั่งเทิง
โอ้พันเนี่ยของเวียดนาม
ที่สองเขาเอาไปแล้ว
นกไม้มาครับ
นกไม้
นี่แต่นกไม้
ได้จักจุ่ม
นกไม้หมด อ๋อเป็นนกใหม่หมดนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นกฝึกนะครับ
10
หกเจ็ดแปด
มันเป็น10 ว่ะ
10 นี่ตัวนี้ก็ห้องดี
เก้าสิบ
10 หรือ 10
อยู่แล้ว
มารับกรงนำคุณพ่อหนูนะครับ10 ใบนะครับ
นะ
มิตรกูเราจักเลย
ตาหนูบ้านท่วมใจ
โอ้
นี่วันนี้เฮ็ดเทียบว่านี่มีว่านี่
โทษนะครับ คุณพ่อหนูนะครับ
โอ้ผมนี่ผมเอาแล้วผมบ่เล่นผมเล่นแค่
ดูครับพะเนียดนะครับ
ฮะ
มันเนี่ยที่โกง
ผมใส่ต้นไม้น้อยไหมพอ
พะเนียดนะครับ
ใส่ต้นช้ำนี้ผมไปขืนนี่ขืนแน่ก็ธรรมดา
สองชานก็มีนะครับ
บ่ไป
ตั้งคนมันจะว่า
ตะเก๊ก
บ่ใส่ไม่ละ
เป็นนก
นี่ครับ
เอาว่าเป็นโตนู่นนี่
นี่ ตั้งก็ ขันโอแกไปซ้ำนั่นแล้วนกใหม่
ขออนุญาตนะครับ ขอพูด
ตัวนี้เต็มเสียงแล้ว
ภาษาอีสานนะครับ
ดีๆมันยังอยู่
ตัวใดก็พอมัน
พวกนี่ว่า
มีความ
นกไม้นี่แต่นกไม้ไปเล่นมาครับ
แมน
ไหม
อ๋อ
นกเก้าตายแล้วเดี๋ยวกินแล้ว
นกต่อไม่ตัวเดียวแล้วกินตัวนกไปบอกว่า
โอ
โอ้เดี๋ยวตันตัว้นั้นขายไปต้นนู้นสิ
ย
เดี๋ยวตันนกกินเตะมันนก
ฮะ ตัวไหน
โอ้แล้วกินเดี๋ยวตัน
นกต่อโดนนะครับ
ไม่เอา
แล้วกิน
แหลว
เดี๋ยว
หรือว่าเหี่ยวนะครับกินแล้ว
นกเลี้ยวย่างดี
นกตัวเราเลี้ยวตันเลยเนาะ
ไม่ได้สไลด์มันเหมือนหรอมันกินนี่
โอ้เฉลยมาทุกตัว
เอ้ยเลี้ยวหวันหรอ
มีนกจักขุกนกขุกเดียวตัวนี้เสียงกลางพอ
นกสองกับ
มาดู
นกแถวตั้ง
พี่
มารับกรงแล้วก็มาดูนกด้วยนะครับ
พันทัดเสียงมาเลย
ของตาหนูมันช่วงใหญ่ขายกรงนกด้วยขายพะเนียด
นี่ก็ สองผูกกับมีแน่
ครับ
ด้วย
มีทุกอย่างนะครับพะเนียดก็มีนะครับ ใครจะสั่งก็สั่งได้นะครับ จากคุณพ่อหนูนะครับผม
มันช่วงใหญ่
บ้านโคกใหญ่นะครับ
มันท่วมไม่ใช่โคก
อ๋อ
บ้านท่วมใหญ่
บ้านข่วงใหญ่นะครับ คุณแม่บอกว่าบ้านข่วงใหญ่นะครับ
ไอ้นกถ้ำวะ
บ้านท่วมใหญ่หมู่สอง
ข่วงใหญ่หมู่2นะครับ
ที่
ถ้าสนใจก็
ตัวนั้นจักบาทนะพ่อนี่
ไม่รู้จักก็ติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับ
ตัวนี้เสียงน้อยๆเห็นบ่ น้อยซ้ำไหน
น้อยแคนนี่วะ
น้อยน้อย
นี่นะครับ
กลางลงมาหน่อยนี่บ่
จนว่าเก็บบ่ได้
เซียนฟิกกับคุณพ่อเจ๊กกำลัง
มันบ่ดี
ดูนกนะครับ
เสียงน้อย
หน่อยบ่ได้ยินเลยดิ
นี่นะครับ
มันบ่เลี้ยงน้อยๆตัว คู่เสียงหน่อยก็เป็นตะหมานดีอยู่
ชอบไหมเซียนฟิก
ชอบอยู่ตัวนึงอยู่อย่างเห็นไหม
เอ อ
อันลูกหลานไม่เห็นต้องกิน
นี่นะครับ
น้อยๆฮัดเด่นดอกเป็นศอกให้ยังไหว
คุณแม่ก็บอกนะครับ ว่าตัวนั้นตัวนี้นะครับขันดีนะครับ
ขันดีอยู่มันเป็นนกน้อย
อยากได้ตุ้มกูที่หายเต้พอหนูท่านแล้วโซ่แต่ละกูที่โตหายมาแต่เล่าเฮ็ดบ่บ่ทุกมือเดียวเลย
นี่นะครับ
ได้จักตุ่มเหรอพ่อ
ไปเฮ็ดคือเก่า
ได้10หน่วย
10 หน่วย
เดี๋ยวนี้
นี่ว่า
ก็
ก็ได้ขายทอเก่าขายบ่เกินบ่ขึ้นบ่เกินจะเหือ
สั่ง ครับ
ครับ
ถ้านั้นเขาจะได้สั่งอีก
กาละ
คุณพ่อหนู
150คือเก่า
ก็ขายใบละ150นะครับ
150ตัวสิได้ก็บ่แม่นของธรรมดานั่น
เฮ็ดตัวใด
ครับ
แหม
เอา
เฮ็ดตุ่ม
บ่ได้ว่าดอกพอบ่ได้ว่าแต่มื้อนี้
เอา
คนผู้เขาบ่มีเบี้ย
ผมบ่ว่า
ก็
เฮ็ดไป
เฮ็ดพอเฮ็ดนะ
จะแบ่งนกด้วยนะครับ
เฮ็ดไว้เลย
เฮ็ดได้นก
เฮ็ดไป
ต้องรอดูนะครับ
มาเทียมไม่หลงว่า
ว่าเซียนฟิกจะเอานกตัวไหนนะครับ
ใส่ได้ถอยไปซ้ำนั่นล่ะ
แต่ผมก็มีในใจอยู่แล้วครับ
ได้ไปเลย
มันขายดี
<laughs>
เสียงแข็งๆมีบ่ผู้ปากเลย
สองปุ๊บ ขาดคิดขาด
ยัง
เสียง
ก็
จัดเสียงน้อยขึ้นไปหากลางนี่ไหมกลางลงมาหน่อยนี่ไหม
รอดูครับ
มันมีแต่หน่อยโพด
ผมก็
บักแข็งๆนี่ไหม
ดูแล้วนะครับมีอยู่นะครับ
จ้วดีๆนี่
เป็นแทนก็มีบอกนี่เหรอใครจักหน่อย
ตัวนะครับ
ไหนครับ
เนี่ยบอกนี่ใครจักหน่อย
ตัวใด ตัวนี้ที่
ตัวไหนคุณพ่อตัวนี้ครับ
ตัวนี้
แต่ว่ามันได้นกลูกมามันของก่อน
เอาเป็นนกลูกที่
อ๋อ
บ่ทันพอต่อดอก
ได้นกลูกมาเลี้ยง
เสียงกลางนะครับ
ได้นกลูก
กลางเล็ก
ใหญ่เสียงใหญ่อยู่
มา เลี้ยงไว้ก็5-6 เดือนนี่ละ
เสียงใหญ่อยู่
อย่าไปบายอย่าไปบายตัวนั้นข่อยเย้าแล้ว
นั่น เสียวเลี้ยวตัวนั้น
ถีบจักบาทด้วย
ตัวนี้เจียวแล้ว
ตัวสวยนะครับ ตัวนี้นะครับเซียน
บ่เบิ่งเลย
เทปลูกเทปหลานผิด
ฟิก
จักบาทพ่อใหญ่
กฎหมายบ่โดนไม่ใช่
เซียนฟิกจะแบ่งแล้วนะครับ
ตัวนี้
แรงก็พอ
ตัวนี้มันแพงตัวนี้
ขามันสิ
มันได้
คุณ
เป็นไงวะ
นกน้อยมามันห้องดีดี
พ่อว่า แพงนะครับ
จักบาทแล้วพ่อใหญ่
มันอยากได้มันอยากเล่นน้ำ
กู้แล้ว
มันเสียว
พ่อใหญ่จังเจล่ะ
กู้แล้ว
เอา
อะไรก็ให้เล่าโลดลูก
เดี๋ยวเบิ่ง
เสียสองตัง
เออ
แม่นเดี๋ยวเบิ่งก็มักตัวนี้
อยากได้ก็ซื้อน้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาจักร้อยก็ทำพ่อใหญ่ลูก
เออ
ถามหมด
เอาจักร้อยพ่อใหญ่
เออ
คุณพ่อจะแบ่งเท่าไหร่
ได้มามันเป็นต่อ
เออมันบอลเป็นตอนที่พอ
ค้อนนี่ได้สองตัว ตัวหนึ่งขาย1,100
อ๋อ อ่ะ
เนี่ยค้อนนี่
ตัวนี้นกน้อยๆเขา
อ่ะ
ตัวนี้คู่อีกแล้ว
หกเดือน
ตัวน้อย
ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้ก็สิคืออยู่ตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามันบ่
อีกแค่ 500
ท่านได้เป็นต่อบ่รับรองดอก
เออไว้การเป็นต่อบ่รับรองดอกเนี่ยมันสิไปรับรองให้หยัง
รับรองบ่ได้ดอกครับ
แต่บอมันเคยเป็น
ตัวนี้นะครับ
มักเก๋าซั่นล่ะ
บ่มันเป็น
เซียนฟิกจะแบ่งนะครับ
ได้มาสองตัวนกลูกคือกัน
ก็สวยนะครับ ผมก็ชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ
กันตัวหนึ่ง
นกผู้นี่เป็นตะนกแก่ๆมันบ่พอ
ลายสวยครับพี่น้อง
อันนกพันแก่ที่เขา
ตัวนี้สิมันสอง
นี่ครับ
นกน้อยอยู่
ผูกว่า สิเป็นสองผูก
มันเป็นนกน้อยอยู่
พี่กิ๊กเอาตัวนั้น
นะครับคุณพ่อเจ๊ก็ดูนะครับ
นี่เป็นสองตัว
ครับ
เนี่ยต้มนี่แล้วกินเมื่อวานนี่ ก้อนเนี่ย
อ๋อ
แล้ว
คุณพ่อหนูมีนกต่อตัวเดียวใช่ไหมครับ
ก็
อ๋อ
ตัวใดเขาโลด
นี่นะครับ
ตัวนี้ได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ตัวนี้ ตัวนี้เลยแก้กูมู
ปูนะครับ
7-8 เดือนอยู่หรอกตัวนี้
กันดีเลยว่าพ่อ
โอ้ยคู่แล้ว
เห็นเอาตัวนี้มึงในข้ามมึงข้ามมันในหอดดากมับดิ
คู่แล้ว
จักบาทแล้วพ่อนี่
โอ้ยจักแล้วนกว่าท่านเป็นตอเป็นอย่างมันว่าท่าน
เป็นแล้ว เชื่อไปเลี้ยงไว้ซื่อๆแล้วคนมักเลี้ยง
มีราคาแพงดอก
ก็
เข้าบ่ได้
จะแบ่งนะครับ วันนี้
มันมีราคาแพงนก
มันจะสิให้ละ
ไม่แพงก็เอาไปตามเกรดแล้วคุณพ่อ
ไปคนตุ่มไปใช้รถไว้มันจะคำ
ฮะ
ผมไปซื้อรถปิกอัพไว้เดี๋ยวมาเช็คเงินกันไปนี่
นะครับเซียนฟิกก็
เอาสักอันเดียวเนี่ยเอาหมด
เอาเบิด
เอาแล้วนะครับ
เอาหมดโลดลูก
เอาหมด
เอาเบิดทุกหน่วยเลย
เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยว
เอาเบิด
เดี๋ยววันดาโทรมาอีกทั้งอีกเจรสิบ
เจ็ดไหม
สิสั่งอีกอยู่พอ
นี่ครับ
ฮะ
เจ้าอีกอยู่ดินี่เฮ็ดไปรวด
เอาอีกก็ จะเฮ็ดอีกแล้ว
เฮ็ดอีกไปเลยเดี๋ยวอีมาเอาอยู่
หมดแล้วก็เฮ็ดแล้ว
เออ
เซียนฟิกไปแล้วครับ
เอาอีกเลย แต่พอจะเก็บทั้งนี่ไม่ต้องห่วง
คุณพ่อเจ๊กก็เหมือนกันครับ
หมดอีกก็เฮ็ดอีกแล้ว
เฒ่าว่าเป็นนี่แม่ว่ะพอย่อมผมสิแม่มันได้เฒ่าว่า
คนยังมีชีวิตอยู่บ่เฮ็ดอันนี้จะไปเฮ็ดหยัง
แม่น
ครับบัดนี้สิบอกครับพอนะครับบัดนี้
ให้ลูกให้หลานไป
อันนั้นก็ไปต้อนกคนตัว ไปที่โหด
ช่วงนี้เบิดแล้วมั้งครับ
เอ๊ะแต่ว่าหูหนวกจักหน่อยเดี๋ยวนี้หูหนวกแล้ว
อ๋อ
บ่ได้ยินเสียงนก
บ่ได้ยินเสียงครับ
ไปต่อกับหมู่กับ เขาป้าไปนั่งด้วยใกล้นก มันไหนมันเสียเขามามันเห็นคนมันก็ตื่น
พ่อหนูนี่มักนกแบบไหนครับ มักนกแบบไหน ชอบนกแบบไหน
ชอบนกเลี้ยว
โอ้นกหลิวหลิวตันไหมครับ
นกเลี้ยวมีบ่นกเลี้ยว
มันมีตัวเดียวครับ
มีจักตัวเนี่ย
มีตัวเดียวว่าตัวหนึ่งผมให้นี่ไปแล้วแบ่งไปแล้ว ผมไม่รู้ <laughs> ใครมันรู้กันก็สิได้อยู่นกหลิว
เลี้ยวตันติพอ
มาเลี้ยวตัน
มักเลี้ยวตันติ
อันนี้น้ำพ่อเจ๊กก็มี
นี่เด็กศูนย์มัน
ฮะ
น้ำพ่อเจ๊ก 3-4 ตัวอยู่
ศูนย์เลี้ยวตัน
ตัวเลี้ยวตัน
แม่นครับ
นกต่อ วันนี้เขาไปต่อกับเลี้ยวตันล่ะ
มีตัวหนึ่งตัวคนจับมาเนี่ยมีตัวเดียวเนี่ยเลี้ยวตัน
เลี้ยวตันมีนกต่อ
อ๋อ
ตัวนี้เลี้ยวบอกว่าไง
อยู่ พอมีอยู่
เลี้ยวตัน ตัวนี้เลี้ยวตันนี่ตัว
ไม่ได้ตันบ่
อ๋อนี่หลิวตันนะครับ
มีตัวเดียวเนี่ยพ่อ
เออตัวนี้ปึ๊บนี่
คุณพ่อชอบหลิวตันนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ ง่ายดีตันดี
เอาไปต่อเรื่อยอยู่หรอกคนนี้
นี่ครับ
เฮ้
โอ
มัน้ได้ขวบแล้วบ่พอ
ฮะ
มันได้ขวบแล้วบ่ครับ
ได้แล้ว
มันเป็นนกฝึกหรือว่านกต่อเลยครับตัวนี้
เป็นนกต่อเป็นนกต่อ
มันเป็นนกแอบบ่
อ๋
แล้ว
เป็นนกต่อแล้ว
อเป็นนกต่อของคุณพ่อหนูนะครับ นี่นะครับ
มันได้เฉลยหลายตัวเราไปตัวนี้
โอ้ยได้หลายแล้วครับ
นี่
แม่เมื่อที่ตัวเลย
แม่นเบิดหมดนี่
อ๋อ
จักบาทพอนกต้อนี่
โอ้ยตัวต่อมีตัวเดียว
นี่
ปล่อยไปบ่ทันได้
นี่
ปล่อยไปแล้วก็ว่าได้ไปเล่นแล้ว
มีนกเลี้ยวอยู่ของนี่หานกเลี้ยวอีกอยู่
นกเลี้ยวมันมีกิ๊กมีเยอะตัวนึงมันหนังขาเป๊ะ
มีอยู่น้ำผมก็อยากได้ บ่เป๋บูบ่เป๋ก็มี
อัน
นี่นะครับ
ว่าแพงบ่
ตัวละ3,500 3,000
เอาบอกเป๊ะ
แต่ว่าบุริเกตจัดแล้วเอาบ่ได้รูด
บักเป๊ะนั่นเลี้ยวตันคู่อ่างพร้อม
ตัวนั้นอ่างขามันจะ
นะครับมา
ตัวนึงแมน
เดินไปดูข้างหลังบ้านอีกนะครับ
จัดดีเสียงแสบดี
สลับด้วยครับพี่น้องเพราะว่า
คนนี้นั่นคือแล้ว
ถึง ภาษากลางถึง
หูบอกว่า
ภาษาบ้านเฮานะครับ
ไล่เบิ่งแล้วมัน 1,800นี่เนาะพอ
เอาตัวไหนบักละ ละ
อาตุ่มเจ้ามันทิปดังมันจะบาททิปดังมันพันหาเนาะ
โอ้กับปัญหาเท่าไหร่
ปัญหา
พันหา
สิบอัน
ตัวนี้ครับ
ว่ามัน 12 อัน
อะไรก็มา
บ่แม่น12 10อัน
จักบาทก็ตาบัดนี้ บ้าบ่แม่นตัวนี้คือว่าเสียงกลางๆอยู่
นี่โอ้ยสงวนไว้อยู่
ให้เล่าขายให้โลด
เออ
ไม่ให้ลูกให้หลานไปเล่นเกม
ตัวนี้มัน
แม่ว่าให้ขายนะครับ
เดี๋ยวกิน
ขาย ขายแม่ว่าขาย
ขายโลด เจ้าไว้หามเอาเลย
ต่อไหม
เออ
เอาเลยแม่ว่า
เอาเลยแม่ว่า
บ่มีลูกไปเล่นนะ
ได้ค่าตุ้มดิพ่อใหญ่เท่าไหร่ 10 1,500
1,500
มีตัวนี้เขาตาเนาะ
นั่นล่ะ เขาว่า
เอาเข้าตาก็แบ่งเอาเลยครับ
เขาว่ามันได้ดีพะนะ
1,500 ไปพอ 1,500 นะบ่ยากดอก
เออ บ่ยากดอก
ครับประจำต้น
คนน่ะสาว
บ่มาแต่นี้เสื้อสั่งให้บักสารวัตรแต่กี้มันบ่มาเอาบักคาเนี่ย ข่อยจะมาเอาให้มัน บ่แล้วเว้ามื้อนี้บ่ทันได้นกต่อ
ก็
บ่ทัน
หนึ่งเท่านะครับ กับอีกห้าแดงนะครับ จ่ายค่ากรงนะครับ
เอาตุ้มสูบ่ซั่น
10 ใบนะครับ
เอาอยู่ตัวนี้จักร้อย
เพิ่นบ่ขาย
ตัวนี้สงวน ตัวนี้ราคา
คุณพ่อหนูไม่ขายนะครับ
ตัวอื่นก็บ่แพงดอก
ตัวไหนครับ ตัวที่ได้มาใหม่ครับ
จักบาทตัวนี้
ฮะ
พ่อหนูตัวนี้ว่างเลยครับนี่ ตัวนี้ นี่
จักบาท
นี่ตัวนี้ นกไม้นี่
แถวนี้ แถวนี้ใช้ได้เบิดหมด
บ่นี่แม่ นกไม้นี่แม่ สิว่าจักบาท นี่
บ่ว่าหลายบาท
จักบาทแล้วบ่ว่าเขาเนี่ยเขาสิจะเอา
300 บ่
โอ้ย
จักบาทก็ว่าเขาฟัง
700-800 อยู่ดอก
โอ้ ฟิก
หมู่แถวนี่
เขียนฟิก
700-800 ขึ้นไปแล้ว
ไม่แย่
ตัววะ
บ่ไม่ดอกเขามัน
หนึ่ง สอง สาม
บ่มัก
สวย โอ้ย ลายดี
ลายดีอยู่ แต่ว่าลายคอมันมุนโพดว่ะ
นี่แหละนกควม
แม่น
นกคารมนี่แหละ
นกคารมอีหลีน่ะ
ตัวนี้ละ 500
มักตัวนี้
ว่าง
เขาขายตัวนี้ข่อยเอาเล่น
อ๋อ แล้วว่าเจ็ดสุกให้ห้า แล้วบ่มีเงินสุกก็ต่อเสียเงิน
เออ
พอแล้ว พอตัว
มันมีโพดของมัน
เออ มันมี มันบ่มีหน่อย มีหลายนี่แหละ
ครับ
หน่อยมีหลายมัน
มีอยู่คือกัน แต่ว่ามีจะเต้า
ตอนนี้ก็เอากรงแล้วก็จะแบ่งนกนะครับ
เอาไป เอาตัวไหนเรียกมึง ทั้งพุ่นดิ นกหยังแต่พอนกไม่ไหม้ได้สิ
ตัวนี้ก็
บ่ทั้งพุ่นเนี่ย
ตัวห้างพุ่นนกไม้ก็ได้
นกไม้เลยบ่ครับ
นกไม้เลย
ให้บ่ครับ
ไม่ไหม้
เท่าใดหุ้ยไหม ผมสิเอาตัวหนึ่ง ฮะ
200
เอา 200 ผมเอาตัวหนึ่ง ผมเอากรงขาวเด้อ
ฮะ
ผมเอากรงขาว
เอากรงไหน
ร้านกรงริมมันครับ
แม่กรงริมมันขันดีตัวหัน
นั่นละ ผมเอานกไม้ตัวนี้ละ
เดี๋ยวว่ามันสองกุกสิ
ครับ ผมมักสองกุก
เออ สอง
ไอ้ครับ
ออกหน่อย
ผมจะแบ่งไปนะครับ ตัวนี้
มันไม่เอาขัน
เอาไปก็เดียว เบากูเอาดิ ตาดีสู
นี่นะครับ ขอแบ่งคุณพ่อหนูนะครับ
โอ้ยมาเอาตัวพี่มาเอาตัวดีงามงามสิ
มันดิ้นไปหากิน
มึงตัวงามคนละ
นี่นะครับ ผม จะเอาตัวนี้นะครับผมไม่ชอบเหมือน
เออ มันนั่นคันไม่ก็ว่าไม่คันว่า
แม่นคันว่ามันเก่าแน่
ผมเอานกใหม่นะครับ
สองกุก
มันเก่าแน่พอเนาะ
ใช่สองกุก
ว่าเก่าก็ว่าเก่า
ครับ ผมชอบนกสองกุกอยู่ครับ
หอยมันได้เป็นปีและล่ะ
บ่ได้ตัวซื้อตัวขายอิหยังดิ
แม่น
โอ้ โหเคยเห็นนกนี่มันนั่น
นี่ครับ เดี๋ยว
ตัวนี้เสียงอะไรพอนี่
แขนดูนะครับ
นะ
เสียงกลาง เสียงใหญ่อยู่ดอกคนหนึ่ง
ตัวนี้ก็คู่แล้วเด้เนี่ยแต่ว่าบ่ทันชัดเจนปานใด
คุณแม่ว่าขันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ
อันแล้วสองกุก
โอ้ยจำบ่ได้แล้ว
ตัวนี้มันหอยแน่บ่หอยแน่น้ำอายนั่น
ได้มาก็
สองกุ๊กหอย
อ๋อครับ
คุกเดียววะเป็นนกคุกเดียวดิ
ตัวนี้สองกุ๊กหอย
เป็นนกคุกเดียวดิ
บ่หอยปานใดลางเที่ยก็กุกเดียวลางเที่ยก็หอยอยู่
มันบ่รู้จักว่ากุกเดียวสองกุกมัน
ครับ
ไม่เที่ยวสองกุ๊กมันสิบ่
บ่ทันได้ชัดเจน
ก็เป็นสองกุกนั่นล่ะ
อ๋อ
ก็คู่คนละ
ผมก็จะแบ่งนะครับ แบ่งไปนะครับ
ตัวนี้ก็ไล่ดี
เพิ่นสิขายจังร้อยละนะ
ตัวนี้นกตัว
จักบ่รู้นำยายเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่า
ตัวนี้
ไปแต่แม่ขายลูกให้ร้านก็แต่แม่ตัว
เป็นว่าขายครับ
ตัวนี้ก็หกแท่งเจ้าของเสียงน้อย
นั้นนี่
เว้า
ๆ
ตัวนี้บ่
หยังแล้วก็บ่ได้ยินดอกหาเรา
นกเสียงน้อยร้องเบิ่ง
ตัวเนี้ยจังหน่อย
หูบ่ดี
เดี๋ยวนกเสียงน้อยร้องเบิ่งนี่ตัวนั้นกับตัวนี้ตัวเพิ่นจับ
นี่พ่อหนูกัน
ตัวเพิ่นจับ
นะครับ คุณพ่อหนูนะครับ ผมเอานกใหม่นะครับ
เอา
นะครับ
เทั้งตุ้มไปสิ
เอานกนะครับ
ฮะ เอาเจ้านก
ครับ
อันเอาตุ่มตรงใจ
ถ้าเอาตุ้มไหมครับ
ฮะ
เอาตุ้มเพิ่มอีก100
โอ้ย
เอาเพิ่มไป
เอาเพิ่มมา
ครับ
เพิ่มมา
เพิ่มอีก 100นะครับ
เขาหลายๆเลยหมดเดียวเงินเขาหลายๆบ่
ครับ
เขาได้หลายหรอกเงิน
หนู
ขอคุณพ่อหนูนะครับ
เนี่ย บ่ได้เฮ็ดดีเงิน
เอา
ตัวนี้ตัวนี้ดิว่ากันนะพ่อใหญ่ว่ากันเอาว่าเ
ลงไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ
เอาไว้ลูกไอ้หลานเขาไว้
จ้าอยากขายเท่าไหร่
700-800 นี่ละเอา 800ซะไปตัวนี้แต่ของแพงแพงอยู่
เขามักน้ำไก่เขาไปเล่น ถ้าเขามาซื้ออีก
มันเป็นนกเสียงแข็งๆมันบ่มี
นี่สิล่ะ
เสียงแข็ง
ตำบอ
เสียง
เสี
ตำแดงนี่
ไงเสียงไง
ยงดีกว่า
เรื่องของเจ้า
เสียงกลางๆมันว่า
นี่ครับ
กลางเลย
กุ๊กเดียวคือสอง
คุณพ่อหนูก็ไม่อยากแบ่งนะครับ ตัวนี้
มันคุกเดียวเหรอตัวนี้
กุ๊กเดียวเบิดเลย
ลังเทียกับสองลังเทียกับสองใช่จะไปบอกกับเรา
เอาไว้ของสงวนไว้ตัวนี้
เอาโลด
เอารถเอาตัวนี้ละ
เอา โลดเอา ให้
เอา
เอาจัก700ป่ะพ่อใหญ่ได้ป่ะ
โอ้ย
ลงตัวนะครับ
จะต่อถอมันนั่น
เอา1,000 สิบ่เราเอา
แพง
800 เอาทอนมา 200
เอา 800 เอา 800เอาพอเอานี่มึงไม่เงินเขาเลย
โกงเอาเลยดิ
ฮะ
กงเอาเลยดิ
โกงเอาเลยดิ
เอา
ไอ้เขาลูกกะลาเขาโลกเขาซื้อน้ำลายอยู่
มันตันไปเลยยังไงมันนกมันติดบ่แอบเรามัน
เอาโกงไปนั่น
เอาท่อนอะไรนึง
ซื้อเอากงเลยโลด
เอา
เอา
อ้าว
โอ้ย
ลงตัวแล้วครับ
ตัวนี้ตัวนี้สั่นไปไหน
เพราะว่าคุณ
ไปเก็บบ่ได้น้ำมูต้น
พ่อหนูนะครับก็
แล้วมันแล้ว
บ่มีเงินเดือนสิได้ไปเก็บบ่
ไป
ไม่ผู้คนพามาให้เพิ่นได้ไปยังจักตัวแล้วไปยังไม่คิดเอาจักตัวแล้วไปยัง
โอเคนะครับ ของเซียนฟิกก็เอาไป 1เท่านะครับ
เอาลูกแอบไปเราได้บาทเนี่ย
ผมก็ คุณพ่อหนูให้ไป
นี่ให้เก็บไปเลี้ยง
ให้ไปแล้ว
เล่นนะครับแค่ 2 แดงนะครับ
เลยนี่เอาน้ำจักบาทเอาแพงเลยบ่มีเงินหลายให้เขาดิ
ตัวนี้ก็ บ่เอาแพงคันเป็นเจ้าเอา700
นะครับ
เอาของใส่
เจ้าเสียเอา
โอ้ย
คอยบ่ได้นี่ดิคอยบ่ตัวดินก
ตัวนี้ก็สวยนะครับ
นี่
พ่อแอบ
หัดต่ออยู่เนาะ
นี่นะครับ
เออ
นกสิหัดต่อแล้วมันคู่แล้ว
นี่ กุ๊กเดียวตี
สวยครับนกตัวนี้นะครับ
เออ
นกสิหัดต่อ
จัก 500ก็บ่ได้
โอเคนะครับ
ให้ลูกให้หลานได้พามาซื้ออยู่
สิมาเอาอยู่ดิมีตุ่มไหม
สิมาสั่งอีกกูดิ
สิมาเอาอีกอยู่ดิจัก20ตุ่มหมูนี่
สั่งก็จังสั่ง
เออ
มันหารุ่นยังเอากันว่า
เอาให้รถดิ500 เขาจกมาให้บ่มีเงินดอกยืมลูกยืมหลานก็จก
รอนะครับ
โอ้
มา500
ย
ขอบูชาน้ำต้นนี่ผู้เดี๋ยวจะพามาซื้อตุ้มบีจัก
นี่ครับ คุณพ่อเจ๊ก
เอา
สองพันต้น
ขอขอบคุณพ่อหนูนะครับ
เอาตอนมา500เอาแต่เงินอย่างเดียวเลยปุ่น
เอา
เงินหนานี่มันปวด
โอ้โหเอา
อาจก็บ่เป็นหยังก็ถือ
มาให้ก็ต้องให้แล้วครับงานนี้
ไว้
มันไม่เงินที่เขายืมเขาบ่เป็นเงินเนี่ยเอามา500เว้ย
พ่อสี่พ่อ
อีมัน
ไม่ให้ก็ต้องให้แล้วครับคุณพ่อหนูคุณพ่อเจ๊ก
บ่มีเงินจะเอาจากไหนพอเจ้า
โอ้ เจ้า
อีเนี่ยเจ้า
มันนี่
ขอ มันเป็นอย่างเดียวนี่ลูกเต้าขอไปเล่นเลยหาแล้วขับมากู้นี่เป็น500
นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมก็
หา
ชอบ
เขาได้ใส่บ่มีเงินนี่เจ้าของเลย
สองกุกนะครับ
เขามาที่นี่นี่ไง
เอาไปสี่ร้อย
เอา
เราเรียนลูกเก่งคือเขาว่า
หลายหลายลงเขียน
เรียน คน บ่มีนกเรียนเดียวนี่หมดแล้ว
ตัวนี้ก็สวยครับพี่น้อง
เห็น
เดี๋ยวผมถามดูก่อนนะครับ
ห้องแตกจนๆอยู่
ก็เขียนบอก
อยากได้ไปซื้อให้เนี่ย
น้ำมันนี่หลายคนห้องเขียน
พ่อหนู
หลาย
พ่อหนู
เขียนดวงหลายคน
ถ้าเกิดดง
ตัวนี้ตัวเดียวแพงเลยมาบ่
ตัวนั้นมันพอฝึกไหมครับ
ไหน
นกต่อกับ3ตัว
ตัวริมอ่ะ
อยู่หัน
ขาดำ
ตัวไหนผ้าดำบ่
เป็นไงกันเขียนดง
แมนครับ
ผ้าดำบ่6-7 เดือนนี่6 เดือน
บัว
ผ้าดำ
กุกเดียวครับ
แพงละบอลเป็นที่
กุกเดียว
งามดิมันคู่แล้วดิมันอยู่ผู้เดียว
มันเงินมาควายแล้วครับ ผมพาเจ้ามาเอากงผมมาเดี๋ยวเงินมานำ ผมอยากได้ไปเรียนนี่หรอก
อยากได้บ่
แม่นนะครับ ได้เงินบ่พอดอกพอใจตัวนั้นแล้ว
อยากได้ก็ขายบ่ได้เอาไว้คักปานนั้นนี่บ่ได้เห็นมุ่นนี่นกไหม
อ๋อครับ เดี๋ยวผมจะขี่รถขึ้นมาเอาเด้อ
บ่ได้ขายแพงซ้ำ ฮะ
เดี๋ยวผมจะขี่รถขึ้นมาเอาไหม
เนี่ยขายเอา
ว่าผมจะขี่รถขึ้นมาเอาไหมเพราะเงินผมไม่ได้มา
โดนไปคันเอาไปต่อเป็นบ่ได้ดิราคา
ครับแม่น
คันไปต่อเป็น
ครับ
เอาไปทอด
มันเป็น
เอาเป็นว่าผมจะแวะมาอีกนะครับครั้งหนึ่งนะครับบ้านพ่อหนูตัวนี้นะครับ
คัน คันเอาไปแอบมัน
เดี๋ยวนี้ก็ลายสวยนะครับ
ตัวนี้นี่เป็นไล่แบบเป็นตะหมานไหม
ลายปีกดี
ตัวนี้ตี
แต่
แมนแต่ตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็คุ้นดี
ตัวนี้ฐานใหญ่ดีสะดอก
แต่บักฮานี่เป็นตะหมานมันเบิ่งไล่มันเอิกมัน
ฐานใหญ่
สวยนะครับ
แตก ไล่มันสิหยองๆเป็นตะย่ำนกเขามันเป็นแต่คือยังเขาคือยังมันย่านเขา
นะครับ
ตี
มันสิหมาน
โอเคอยู่นะ
เอาตัวนี้หันบ้านบ่ใครห่วง
ตัวนี้นะครับ
หันว่าบ่ใครห่วงเอาตัวนี้
ลายก็สวยนะครับตัวนี้นะครับ
มันแล้วเจ้า
ตัวนี้ห้องดีตี
บ่กับ ทำพ่อๆกันนะมันนกรุ่นเดียวกัน
ตัวนี้นะครับสวยครับ
นี่ข่อยเบิ่งตัวนี้ก่อนกันนะ
เบิ่งกัน
เดี๋ยวผมต้องกลับมาใหม่นะครับ
แต่ตัวนี้ไล่แบบ
ตัวนี้นะครับ
หาบ่ใครนั่นนี่ไล่แบบแปลกๆนี่
ลงตัวนะครับ
ตัวนี้ไว้
เอาตัว
ราคาสำคัญนะ
เอ้
องค์
ยเอา
โอ้ย
ตัว
ราคา
มันบ่มีเงิน600 เท่ากันกับ
นี้นะครับ ผ้าดำนะครับ
ตัวนั้นแค่
700 ก็ขาดร้อยเดียวอยู่ตัว
ท่อนซีเนาะ
แต่ท่อนชี
ร่อนท่อนซีออกมาเพิ่มอีกตัวเนาะ
เพิ่มจังไดเงินเขาแต่มันนี่ก็ยืมเขาจะได้ยังไงเขาดิ
โอ
ตัวนี้นะค้รับ ตัวผม
บ่
ย
ชอบนะครับ
มีเงินดีกว่าเลยดิ
พ่อใหญ่เก่ง
คุณพ่อเจ๊กนะครับโอ
ขอนะบักเถาเว้ยร้อยเดียวนึงมาบ่ลดบ่ต่อคักบ่นี่ดอก
้ย เอาของผมไปแล้วตัวนี้
เอาตัวนั้นแล้วก็เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ละ
เอาตัวนั้นละตัวเอาแล้วนั่น
ตัวนี้มันเชื่องขี่ก้อนใหญ่ๆนะนี่
เป็นสิว่า
ฮะ
ว่ากันไปนะครับ
ปากน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ทอบักนั้นดอกแต่ว่ามัน เป็นนกคือสิเชื่องจักหน่อย
แม่นเชื่อง
เชื่อง
โอ้ย
ลงตัวครับ เอาสรุปแล้วคุณพ่อเจ๊กเอาตัวนี้นะครับ
ต่อเลยล่ะพอมันเป็นบ่เป็นบ่ได้ไปตีดอก
เพิ่มเงินเด้อตัวนี้100เด้อ
ว่าไปเพิ่มดอกมันบ่มีเงินแข็งว่าเนาะมันจะไปเว้ายากเลย
บ่มีกะหารุ่นจังเอาคันเสียวไปก็เอาไป เจ้าคันเจ้ามาอีกป่านนี้พอเจ้าคันเดียว
เอา ว่ากันไปครับ
ไปถอนเงินจากล้านเดียวบ่
ก็มีนะครับ
ล้านกูเดียว
นกคุณพ่อหนูก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า
ล้านบ่มีเงินล้านหัวเหรอเนี่ย
แกก็
ท่อนซีเนี่ยว่าท่านคิดค่าต้มด้วย
นกต่อ
ฮะ โอ้ย
มีแค่ 2ตัวนะครับ
มาเองโลด
แกไม่
มันมีมันให้เราก็ยากหรอกมาบัดหลังจะเอาตัวนี้
ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะครับ
มันนี่ก็จักบาทตัวนี้ก็ยืมก็ซื้อเรียกได้น้ำเขาเที่ยที่
โอเคครับ
เขาประเดี๋ยวก็มักไถ
เว้ยเดี๋ยวไปเป็นนั่น
ก็
นกไหมใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ที่เศร้าหลายเที่ยก็เศร้าบ่ได้เลยนกเขามันเป็นหยัง
ประมาณนี้แหละครับ
กับไก่มันเปลี่ยนคือขาดบ่ได้
บ่คันเอาไปดีมารอบหน้าข่อยคัดไปทาข่อยอีกเด้อคัด
ครับ
นี่สิพ่อเราได้หมด
ตัวแบบนี้ไว้อีกเด้อ คัดไว้อีกคันตัวข่อยเอาไปมันคันดีคันหยังข่อยสิมาเอาอีก
คัน บ่อันนั้นเอาขึ้นมาเด้อสิเอาขึ้นบ่
<laughs> คุณพ่อหนูบอกว่าถ้าไม่ดีเอาคืนมานะครับ มานำเซียนฟิกนะครับ
เพียงในสายตาเพียงในสายตา
อย่าเปลี่ยนเด้อ
ฮะ
อย่าเปลี่ยนตัวใหม่มาเด้อ
บ่เปลี่ยนผมบ่ได้ยากดอก
นี่นะครับ
เสียผูขา
เซียนฟิกกับคุณพ่อหนูนะครับ
เพียงในสายตาเพียงในสายตา
ตัวนี้ ตัวมัน
<laughs>
สายตาเพียงไหนเพียงไหนสายตา
ตัวนี้มันตัวนี้
ฮะเพียงไหนสายตา
กับตัวขามันพูดดี
นี่นะครับ
เอาสั่นเราให้เก๊กเอาตัวนั้นละเจ้าห่อขามาเลย
คุณพ่อหนู ครูดีนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับผม
ว่าไปตั้งรถ เดี๋ยวห้อยังดึงอยู่
เอาไปรถ
ครับ
นั่นละดึงลงกับไปรถ
ได้ลง
อะไรก็
มาเสือตู้บัลลังก์จะเอาบ่มีเงิน ร้อยหนึ่ง เดี๋ยว
คุณพ่อเจ๊ก็เอา
เอ๊ะ ก่อน
หารุ่นมาเอา
ไปแล้วนะครับ
มาเด้อ
มา
เจ้าเฮ็ดไป
สิมาก็ให้เราบ่อยากหรอก
นี่นะครับ
100ค่าต้มมันเนี่ยพอต้มมาทันได้เนาะ
เออ
พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดไปรถเดี๋ยวข่อยมาเอา
มึงสิสั่งอีกจักหน่อย
เฮ็ดไปอยู่
บ่สั่งดอกเดี๋ยวสิโทรมาหา
มาสั่ง จังโทรบอกก็ได้
มันสั่งกันมันคือจัง
โทรบอก
นั่นมัน
วันนี้ก็มารีบๆนะครับ
ประมาณจัง ละครึ่งเดือนละ
มารีบๆนะครับ ก็เลยไม่ได้สอบถาม
ครึ่งเดือนจัง
สิวันที่ 15 พุ่นล่ะได้โทรมาหาครับ
คุณพ่อหนูนะครับ ว่าชอบนกแบบไหนนะประเภทเอาไปต่อนะครับ
พอผมสิเลี้ยงปีนี้ผมสิเลี้ยง 40 ตัว
ไปละปลาเมื่อมันจะคำ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
นกต่อมันต้องเข้าบ้านนี่จะหอยอยู่บ้าน
ก็คงจะกลับบ้านนะครับ
ครับ
จะเอาเด้อ
สวัสดีครับคุณพ่อหนูครับสวัสดีครับ
บ้านจะมาเอาตุ่มหรือแม่เมื่อได้จาก
แม่กลับนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ลูกหลานเมื่อได้จาก
ครับ ไปนะครับคุณพ่อหนูครับ
เอาเงินหน่อย
เดี๋ยวมือหลังครับเดี๋ยวผมค่อยสิมา ถามคุณพ่อหนูว่า
เอาคู่กันไปซะในแปลงน่ะตัวนั้นก็ได้ เอาอีกรถเดี๋ยวไม่นั่น
<laughs> มัน
ค่า 200-300
เดี๋ยวเอาวันหลังครับวันหลังเดี๋ยวผมสิมาให้อยู่ครับ เดี๋ยวมาถามว่าคุณพ่อหนูมักนกแบบใดชอบนกต่อแบบใด
คันค่าหน่อยก็หน่อยมันหายาก
ประมาณนี้ครับ ครับ
โอ้
ตัวนี้ก็ใครอยู่เนาะพ่อหนู
ตัวนี้มันก็ห้องก็ได้มามันห้องก็ได้ยินเสียงขัน
ครับผม เอาไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับผมพ่อหนูครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ ทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากพี่น้องนะครับวันนี้ก็ได้มาเอา กรงนะครับ
เอาไปแล้วสองอันไปในรถ
กรงนะครับ
เอาไปไหน
เตรียมเลยครับ
ของแม่แน่ไว้ในรถ
เอาไปรถไปไง
<laughs>
นกต่อลง
ได้นกนะครับวันนี้
มาตัวเขาไปใน เอารถของไว้ในรถยังบ่โผล่ไม่เก๊
บ่ไปยังดอกก็ไปหันละบ่โกงหรอก
ครับ ก็ เอากรงนะครับออก จากต่อนกมานะครับ ไว้ประมาณนี้นะครับผม
ไปไหนไปนี่บ้าน
แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อทราบข้อมูลใหม่ๆก่อนใครนะครับผม กับผมกับทีมงานนะครับวันนี้มาเอากรงแล้วก็ ขอลากับก่อนนะครับสวัสดีครับ ดูครับเซียนฟิกนะครับ
อ๋อไปในรถ
คุณพ่อเจ๊ก